มาต่อเรื่องของ Engineering material ข้อ 51 นะครับ 51 ข้อใดเป็นโพลิเมอร์แบบโครงข่าย ตอบ ฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์ ฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์ เป็นแบบโครงข่าย ข้อใดเป็นลักษณะของเทอร์โมพลาสติก ตอบอ่อนตัวเมื่อถูกความร้อน แต่กลับมาแข็งตัวเมื่อลดอุณหภูมิ อ่อนตัวเมื่อถูกความร้อน แต่กลับมาแข็งตัวเมื่อลดอุณหภูมิ โพลิเมอร์ใดเป็นเทอร์โมเซตติ้ง ตอบ โพลีเอสเตอร์ ไม่อิ่มตัว โพลีเอสเตอร์ไม่อิ่มตัว โพลีเอสเตอร์ไม่อิ่มตัว ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ตอบ กราฟ โคโพลิเมอร์ประกอบด้วย โมโนเมอร์มากกว่า1ชนิด เรียงต่ออยู่ในสายโซ่ที่เป็นเส้นตรง กราฟโคโพลิเมอร์ประกอบด้วยโมโนเมอร์มากกว่า1ชนิดเรียง ต่ออยู่ในสายโซ่ที่เป็นเส้นตรง ปัจจัยใดมีผลต่อสมบัติเชิงกลของโพลิเมอร์แบบกึ่งผลึก ตอบ 1 2 และ 3 ถูก 1 2 และ 3 ถูก โพลิเมอร์แบบกึ่งผลึกตอบ 1 2 และ 3 ถูก ข้อ 56 เป็นรูปกราฟ จากกราฟความเค้นและความเครียดกราฟเส้นใดแสดงสมบัติของวัสดุยืดหยุ่น ตอบเส้นที่ 4 เส้นที่นอนมากที่สุด นอนติดแกน x มากที่สุด ต่อไปโพลิเมอร์ ใดต่อไปนี้เป็นเทอร์โมพลาสติก ตอบ PVC ตอบ PVC ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่โพลิเมอร์ตอบซิลิคอนคาร์ไบด์ตอบซิลิคอนคาร์ไบด์ เพราะเหตุใดยางรถยนต์จึงมีสีดำ ตอบเนื่องจากต้องการให้มีความแข็งแรงขึ้นจึงใส่สารเสริมแรงชนิดหนึ่งซึ่งมีสีดำลงไป โดยทั่วไปโพลิเมอร์มีสมบัติเชิงกลในข้อใด มีมากกว่าวัสดุวิศวกรรมชนิดอื่นๆ ตอบ elongation ตอบ elongation วัสดุดิบที่ใช้ในการผลิตโพลิเมอร์ มาจากแหล่งใด ตอบข้อ 1 2 3 ถูก ข้อ 1 2 และ 3 ถูก ข้อใดไม่ใช่ลักษณะหรือสมบัติของเทอร์โมเซตติ้ง ตอบทนแรงกระแทกได้ดี ทนแรงกระแทกได้ดี ข้อใดไม่ใช่โครงสร้างของโคโพลิเมอร์ ตอบโครงสร้างแบบเชิงเส้น โครงสร้างแบบเชิงเส้น ขวดพลาสติกใสใช้บรรจุน้ำอัดลมทำด้วยโพลิเมอร์ชนิดใด ตอบ โพลีเอทิลีนเทอร์ฟาทาเลต โพลีเอทิลีนเทอร์ฟาทาเลต เราเพิ่มสมบัติในการรับแรงกระแทกให้กับพลาสติกที่เปราะได้โดยการผสมยางเข้าไป ถ้านำขวดพลาสติกที่ทำจากโพลีเอทิลีนไปบรรจุน้ำอัดลม และเปิดฝาให้แน่นจะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ระเหยออกไป จะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ระเหยออกไป ข้อใดต่อไปนี้เป็นความจริง ตอบเซรามิกมีค่าสัมประสิทธิ์ของการขยายตัว เมื่อได้รับความร้อนมากกว่าโพลิเมอร์ เซรามิกมีค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัว เมื่อได้รับความร้อนมากกว่าโพลิเมอร์ กระบวนการในข้อใดเป็นการสร้างโพลิเมอร์จากโมโนเมอร์ตอบ โพลีเมอริเซชัน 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 เทฟลอนคือชื่อการค้าของโพลิเมอร์ในข้อใด ตอบ โพลีเตตราฟลูออโรไทลีน โพลีเตตราฟลูออโรไทลีน พลาสติกข้อใดนำมาให้ความร้อนแล้วหลอมเหลวเพื่อนำไปขึ้นรูปใหม่ได้ ตอบไนลอน ไนลอน ข้อใดเป็นวัสดุอิลาสโตเมอร์ ซิลิโคน ซิลิโคน ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ตอบ เทอร์โมเซตติ้งสามารถนำมาให้ความร้อนแล้วหลอมเหลวเพื่อนำไปขึ้นรูปใหม่ได้ เทอร์โมเซตติ้งให้ความร้อนแล้วหลอมเหลวขึ้นรูปใหม่ได้ ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับ TG ของโพลิเมอร์ถูกต้องที่สุด ตอบ TG เป็นสมบัติทางความร้อนของโพลิเมอร์ที่แสดงการเปลี่ยนสถานะในส่วนที่เป็นอสัณฐาน TG เป็นสมบัติทางความร้อนของโพลิเมอร์ที่แสดงการเปลี่ยนสถานะในส่วนที่เป็นอสัณฐาน ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเมื่อผสมซีเมนต์กับน้ำคือไฮเดรชัน ไฮเดรชัน ข้อ 75 การเติมแร่ยิปซัมลงในซีเมนต์มีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมการแข็งตัวของซีเมนต์ เพื่อควบคุมการแข็งตัวของซีเมนต์ เดี๋ยวไปต่ออีก 25 ข้อถัดไปนะครับ